เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
เอา อยู่ๆก็อ่าน
วันนี้มาแปลกหน่อย มาอยู่กันในรถ อะไรนะ รถ รถยนต์ รถเก๋งเขาเรียกรถยนต์หรือรถเก๋งวะ
ไม่ใช่รถเก๋งมิวเอ็กมันรถเก๋ง
รถ S เอส ยู วี เออ รถเก๋งนั่นแหละ รถยนต์นั่นแหละ พอดีว่าช่วงนี้หาแต่เรื่อง พอดีว่าแฟนอยากได้ ZX สิบ นะฮะ
ไม่ใช่เขา อย่ามาพูด
เธอแหละอยากได้ เขาไม่อยากได้เลย
โอเคถ้างั้น คันนี้ของเขาอย่างนี้เหรอ
เออ
คันของเขาทุกคันไหนแล้วไม่เคยมีเป็นคันไหนของเธออะ
ก็เธออยากได้อะพอดีว่า หาแต่เรื่อง อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งซื้อ
เอ็ดพัน
อะไรวะ เออ เอส พันไป วันนี้ มาซื้อ ZX สิบ อีก แม่งเห็นรถแต่งเต็มๆ ไม่ค่อยจะได้ฮะ ช่วงนี้
เป็นโรค
แม่งถ้าแต่งเยอะคือกูอยากได้ทันทีเลย ก็เลยให้วันนี้มีแฟนคลับแม่
ใช่แฟนข่าวกรี๊ดค่ะค่ะพี่ขิม
วันนี้มีมากับแฟนคลับนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ZX สิบ กันวันนี้ เอ่อ มีอารมณ์ อยากซื้อรถ
อารมณ์อะไรคะอืมโอเคค่ะ
อยากซื้อรถเออหมดตังค์แล้วอีอ่ะ แต่ไม่เป็นไร คนมันเหลือ นี่
อืม ไม่เหลือ
เหลืออยู่เหลืออยู่เจ็ดร้อย
<laughs> ไม่เหลือค่ะแถวบ้านเรียกว่าไม่เหลือ
ไปฮะ เดี๋ยววันนี้ไปซื้อ ZX สิบ กัน เพราะว่าปกติตอนอยู่กรุงเทพนะฮะ ผม ที่ไม่ซื้อเยอะก็เพราะว่า
ไม่มีที่
มันไม่มีที่จอด พอกลับมาอยู่บ้านปุ๊บซื้อเยอะ
ก็ไม่มีที่จอดเหมือนเดิมจ้า
ก็หมดที่จอดแล้ว ตอนนี้ที่บ้านเจ็ดคันแล้ว แม่งจอดเต็ม เต็มประตูเต็มอะไรไปหมดแล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวทำบ้านใหม่แต่ว่าอันนี้ซื้อรถรอไว้ก่อนจะได้
ไม่เกี่ยว
เอาไว้จอดโชว์ไง
สรุปบ้านไม่ได้ทำซื้อรถหมด
ฮะ จะได้จะได้แบบเออเอารถไปจอดโชว์ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ขับอะครับ แต่ว่า ได้นั่งมองก็มีความสุขเนี่ย
ไม่ใช่
กูมีความสุขเหลือเกิน
ไม่มีข้าวกิน นั่งมองแต่รถข้าวไม่ต้องกิน
ไอเดี๋ยววันนี้ ZX สิบ คือแต่งเต็มมากอะคันนี้ก็เลยแบบโอเคลงทุนขับมาเลยวันนี้ ก็ตอนนี้ให้แฟนหัดขับรถด้วย
ใครลงทุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แฟนหัดขับรถด้วย ปกติขับแต่อเมร่าวันนี้เอา มิวเอ็กมาให้ขับหน่อย
ถามไหมว่าอยากขับ
วัยรุ่นสร้างตัว
โอ้โห
ไม่ผมขับไม่เป็น <laughs> เลยแฟนขับ ไบเกอร์ไง
เร็วนี้ปะ
ไบเกอร์ตัวจริงไม่ไปอีก โอ้โห ดู map มั่งเด
ดูไม่เป็น
ไปฮะ เดี๋ยวเราไปอีกประมาณ นี่ขับมาประมาณร้อย ร้อยกว่าโลแล้วนะ จาก ที่จากบ้านผมมาที่ซื้อรถนะฮะร้อยกว่าโล แต่ว่านี่เหลืออีกไม่กี่กิโลแล้ว เดี๋ยวไป ที่เจ้าของรถกันเลยดีกว่า เพราะว่าน่าจะโดนวันนี้จริง โอ้โห หมวกกู
ก็ไม่วางให้ดีเองอ่ะช่วยไม่ได้
อืม เนี่ยขับมาทั้งเบรกทั้งอะไร โอ้โหเสียว
เอาแล้วขับมาไม่ให้เบรกก็ชนสิ
เหลือเกิน เดี๋ยวไป ที่ ZX สิบ เลยดีกว่า โหอยากได้มากคืนนี้ตื่นเต้นนอนไม่หลับนอนไปแค่สามชั่วโมงเองเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขับรถกลับอีก พอดีพี่ พอดีว่าเธออยากได้อะพี่ก็เลยซื้อให้
จ้าได้จ้าขอบคุณจ้า
ไปอะไป <coughs> อ่า สภาพคนเสียตังค์
ร้านสยาม
นู่นนะอยู่ตรงนู้นพอดีว่าแฟนเขาอยากได้ก็เลยเออ
ไม่ได้อยากได้
เซอร์ไพรส์หน่อยไม่เธออยากได้เธออยากได้หน่อยเถอะ
ไม่ใช่ โอเคอยากได้
กูอยากได้หลายคันแล้ว
อยากได้มากที่สุด
เออ
ขอบคุณนะคะ
ช่วยอยากได้หน่อยเถอะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกผิดกับตัวเองนะไม่รู้ซื้อมาทำส้นตีนอะไรเยอะแยะนักหนา
อ่ะแล้วไหนบอกว่าซื้อมาให้เขา
ก็เธออยากได้ไงก็เลยซื้อมาให้แต่เดี๋ยวดูจากตรงนั้นเพราะเมื่อเดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่าไปไปรถเธอ
โอเค เดินเดิน
ฮะ
เดินนี่เดินทางนี้
ฮะดิ โอ้โหร้อนมากเลยฮะวันนี้ แม่งแดดแบบ โอ้โหตัวกูจะไหม้
ร้อนร้อนทุกวันอยู่แล้วอะ
อืมโอ้โหหล่อจัดคันนี้นู่นพี่ตอนนี้คือ
เจ้าของ
เซ็นเรียบร้อยอะไรหมดแล้วนะฮะจ่ายตังค์แล้วพี่เจ้าของเขามายืนเสียดายอยู่ <laughs> นี่ฮะโอ้โหแต่งเต็มจัดคือ คือเดี๋ยวค่อยรีวิวนะเพราะว่ามันมันตอนนี้คือร้อนมากๆเลยแต่ว่าคันนี้ผมบอกได้เลยว่าที่เดิมๆที่จากที่ดูนะเดิมๆมีอยู่อย่างเดียวก็คือโช้คหน้า นอกนั้นคือ ไม่รู้จะ จุดไหนแล้วที่จะไม่แต่งอะนึกไม่ออก มีไหนบ้างวะ <laughs> มีไม่มีแล้วนะฮะอันนี้มีอันนี้น็อตเดิมน็อตเดิมนอกนั้นโปรโบทั้งคันเลยมั้ง
ของต้น
อ๋อ อ๋ออันนี้ <laughs> ก็แล้วก็เขาก็มีของเดิมให้นะคันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกฝาแดงใช่ไหมพี่ ใช่ไหมสิบเก้าฝาแดงเออใช่เพราะว่าผมเคยขับปีสิบหก ที่มันเป็นตัวปกตินะฮะมันมันรู้สึกไม่แรงเท่าไหร่แต่ฝาแดงอะผมเคยขับแม่งแรง ดึงแต่ว่า แซด เอ็กซ์ เสียอย่างนึงที่ผมบอกก็คือเวลาเราขับอะถ้าเกิดดึงเยอะๆเบาะตูดมันตูดมันจะลื่นมาก มันจะแบบ มันถลายตูดตูดลื่นออกมาเลยอะ มันมันหนีบกับถังไม่ค่อยได้นะ แซด เอ็กซ์ มันเขาเรียกว่าอะไรถังมันอ้วนไม่เหมือนพวกอาบิเลียพวกอะไรพวกนี้ที่เราหนีบถังง่ายกว่า หล่อจัดหล่อจริงคันนี้ ใส่เต็มเลย แล้วก็ท่อ ตอนแรกที่ดูในในที่พี่เขาส่งรูปให้ผมนึกว่า บีดเจแปน นึกว่าใส่บีดอ๋อทิกสตาร์ แต่ทิกสตาร์เนี่ย ที่เคยใส่ เอช ทู นะของไอ้บอส ใส่ เอช ทู แม่งระเบิดเลยมันร้อนเกินมันบางพี่ ทิกสตาร์ท่อมันบาง ร้อนแล้วท่อระเบิดเลย ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวขี่กลับ นคร สองเกือบสองร้อยโล ร้อนชิบหาย <laughs> แล้วก็มีของเดิม มีของเดิม พี่เขาก็ดูดิชิว โอ้ my god
มีสามอันนะ
สามอันสี่อันเอาไปถ่ายอะไรวะเนี่ยพี่ห้อยหมดเลย ไม่รู้จะเอาไปใส่ให้ เอาไปเก็บไว้อีกแล้วที่บ้านก็จะไม่มีที่เก็บของแล้ว
แม่ด่า
ฮะ
แม่ด่า
กูโดนแม่ด่าอีกแล้ว
อืม
ที่บ้านนี่คือที่จะเดินยังไม่มีอ่ะ
อืมจริง
อันนี้โอ้แล้วนี่ สุดจัด
คืออะไรอ่ะ
เปลี่ยนหน้าจอมาแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวแต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนหน้าจอมาให้แล้วลืมไม่ดูเมื่อกี้
อ๋อ
หน้าจอไม่ใช่หน้าจอเดิมนะหน้าจอมันจะเป็น หน้าจอดิจิตอลแบบว่า จอสีแล้วอ่ะ เดี๋ยวบิดให้ดู ปั๊บโอ้โหอย่างเฟี้ยว คือแม่งแต่งมาหมดแล้วอ่ะ จี พี เอส ก็มี ติด จี พี เอส ติดทุกอย่าง หล่อจัด เฮ้ย อ่าอย่างนี้แหละคาวาจะเป็นทุกคันเลยนะไอ้ถอดกุญแจไม่ออกเนี่ย
ประนามอยู่ตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แม่งต้องทำยังไงวะเนี่ย
ล็อกเดียวล็อกเดียว
โอเคออกแล้ว
ล็อกเดียว
ต้องบิดกลับไปนิดนึง
นิดเดียว ใช่ครับ
ไปเอาเธอขับกลับ
ไม่ใช่สิ
เอาละ
คนละคันกัน
ไปยกกันนี้ช่วยกันยกกันไป
<laughs> ขับกลับ
เอ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่เปิด
เปิดท้ายเลยพี่เดี๋ยวผมยกให้ไปดู มาที่
อ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมยกกับแฟนก็ได้พี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมยก
เอา
อ๋อ
อะไร
มาที่มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
พี่เขาใจดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลัง
วางข้างหลังรถเลยพี่
ร้อนหน่อยนะพี่อากาศ
เต็ม โอ้โหผมว่าไม่หน่อยนะ ร้อนเต็มที่เลย
อากาศดี
ร้อนเต็มที่เลย ฮ่ากูใช่ไหมต้องขับกลับ
เย็นอ๋อเย็นรถเย็น
เออเธอนั่งสบายดิ ลืมเอาปลอกแขนมาด้วยฮะ ร้อนมาก เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักนิด พอดีว่าเมื่อกี้มา รถพี่เขาจอดนานมากจอดจน แมงเขาเรียกอะไรนะ ใยแมงมุมขึ้นนะฮะแล้วสตาร์ทไม่ติดเพราะว่ารถไม่มีแบต เลยชาร์จรอชาร์จอยู่แป๊บนึงเมื่อกี้เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังดู ท่อ Trickstar ท่อตัวเดียวกับ เอช ทู นะฮะตัวนี้ ที่ใส่ เอช ทู ไอบอส แต่ของมันระเบิดไปแล้ว เอช ทู ร้อนเกิน ตอนนี้สิบสองโวลต์น่าจะติดนะ โอ้สบาย เราเรา เสียงเราเรา เสียงดุจัดเสียงอาจจะไม่ได้แบบว่าแผดมากนะครับเพราะว่ามันเป็น ท่อยาวไง พอเป็นท่อยาวมันก็จะ นุ่มๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้เงียบจนเกินไป แล้วก็นี่โช้คหลังก็มาแล้วคืออย่างที่บอกคือขาดแต่โช้คหน้าอย่างเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย แต่ว่าโช้คหน้าจริงๆมันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันเป็น sub tank มาแล้วเนาะ แล้วก็เป็นโชว่า sub tank มาแล้วก็คือผมว่ามันดีแล้วแหละโช้คหน้าแทบไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแต่โช้คโช้คหลังอะโอเคพี่เขาเปลี่ยนไปหมดแล้ว มีอะไรอีกวะเพราะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมต้องขับกลับแล้วเพราะว่า ต้องรีบกลับด้วย มันร้อนด้วยไม่ใช่อะไรฮะ รอ ไปเธอ กลับกันนี้ว่าโอ้ เย็น แล้วเธอเซ็ตรถเป็นไหมนะไอ้ map อะ
เป็นก็เสียบสายเอาเลย
เสียบสายแล้วเปิด map เป็นเหรอเดี๋ยวที่เขายังไม่ได้ถอดกางเกงเลย
ก็ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ตรงนี้แหละ
เปลี่ยนกางเกงก็เปลี่ยน
ฮะ
ก็เปลี่ยน
นี่กูถอดกางเกงหน้าบ้านพี่ก็เลย
อัปมงคลชิบเป่งเลยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรมันใส่นี่อยู่
เฮี้ยมาก
เอา
อัปมง
พอดีจะใส่กางเกงขาสั้นมานะ ต้องเปลี่ยนใส่ขายาวเพราะว่านั่งรถมันร้อน
มานี่มาเขากลับนอกออกไหม
เออ เธอขับกลับปะล่ะเห็นไหมเธอบ่นอยากได้เมื่อคืนเขาก็ซื้อให้
เดี๋ยวเดี๋ยว คนละเรื่องกันเลย
<laughs> เซอร์ไพรส์เลยเนี่ย คือคือเซอร์ไพรส์เลยเนี่ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ใครมีให้กู้ช่วงนี้กู้หน่อย
<laughs>
ไม่เหลือแล้ว
จริงต้องกู้
หมดตูด
เอารองเท้ามา
ไปฮะ เอาเอารองเท้า เอา
แป๊บนึงแม่โทรมา
ใครแม่ใคร
แม่เธอ ฮัลโหลค่ะแม่
ไป โอ้ยทำใจยากมากครับร้อน
กำลังกลับ
ก่อนหน้านี้คือฝนตกทุกวัน
เพิ่งเสร็จ
วันนี้ช่วงนี้คือแบบร้อนแบบบรรลัยไส้ไปเลยอ่ะ
เองค่ะขับกลับเอง
บอกแม่เดี๋ยวเขาขับกลับเอง
แล้วนี้ก็ขับ แม่บอกว่า อย่าขับเร็วนะพ่อดูไอ้นั้นอยู่ร้อยสี่ร้อยห้าตลอดทางเลย
อะไรแม่ เอารถเข้ามาไม่ได้เลยนั่งเช็ค จี พี เอส ตลอดไปเธอไปเซ็ตรถข้างบนก่อนไป มันเสียบแล้วมันติดเลยเปล่า ของเธออะ อ่า ไปขึ้นไปเดี๋ยวนู่นหมวกเขาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเขาไปเอง
กลับทางไหนนี่
ฮะ
กลับทางไหนนั้น
กลับทางเดิมนั่นแหละเนี่ยไปเรื่อยๆเธอก็เซ็ต จี พี เอส ก่อนสิ
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
กลับไปขับด้วยนะเซตเอ็กอะซื้อให้แล้วอะ
ได้ได้
ฮะ
ได้ได้ได้
โคตรเท่ขับไปสอน
ไหนอะมันต้อง
ตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวก็ไปหวัดดีพี่เขาก่อน
ไป
อ่า
ไป
<laughs> ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ ไว้มีใครขายอีกบอกผมนะ เดี๋ยวผมมาถึงที่เลยรู้ที่แล้ว <laughs> ไปนะงั้นวันนี้ขับรถก่อนโอ้โหเฮียยังอีกไกลเลย อีกหลายกิโลนะครับประมาณร้อย ร้อย ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบได้มั้งเกือบสองร้อยอ่ะถ้าผมจำไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวยังต้องแดดร้อนอีกเยอะขอบคุณมากเลยครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปฮะงั้นวันนี้ ไปขับ แซด เอ็กซ์ คันใหม่ก่อน โคตรเท่ เดี๋ยวให้ดูอีกที หล่อชาติถ่ายรูปก่อน ดูหน้าพี่เขาเหมือนเสียดายยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนยืนเสียดาย <laughs> ไปฮะเธอวนไปก่อนเลย ไปเดี๋ยวตื่นเต้นทุกครั้งนะที่มาซื้อรถใหม่เนี่ยตอนนี้ก็พยายามเหมือนจะแบบซื้อขายอยู่นะฮะใครอยากขายก็ทักมาใครอยากซื้อก็ทักมาแต่ว่าผมผมจะไม่ค่อยโพสต์จะมีคนมาขอซื้อก่อนตลอดเลย งั้นวันนี้ไปละบ๊ายบาย